กราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ วันที่สองแล้ว โอ้วันที่สามเหรอ วันแรกกลบ สระเก่า ขุดได้นิดหนึ่งเมื่อวานขุดได้ขนาดนี้ครับ <coughs> จัดไป เออ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ลงไป ข้างล่างแล้วนะครับ น่าจะเปิดรอบเดียวจบเลยโอ้ยน้ำโอ้ยน้ำน้ำออกอีกแล้วพี่น้องโอ้ยเป็นจังซี่ น้ำขึ้นหลายแท้ เป็นตาสร้างชนะ ตั้งลำใหม่ เอ๊ะตั้งอะไร อีกอีกอีก เครื่องเสียงหรือเปล่า ผมยกเครื่องเสียงเข้ามานะครับ มัดไว้ ไว้ ฟังยาม แดดร้อน <laughs> อ๋อ เข้าใจอยู่ อันนี้ดินชั้นแรกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่ากองข้างหน้าแค่นี้นะครับอยู่ข้างหลังอีก ใกล้จะสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลัง ดูข้างหลังนะครับ เลยเนี่ยสุดแค่ตรงนี้ครับ <coughs> เราก็ลงไปแล้ว โอ้ยวันนี้ขึ้นหนาวแท้ <coughs> ถ้าไม่มีสระเก่ามันก็ได้ลงไปแล้วครับ ติดปัญหาที่สระเก่า ถ้าหกล้อลงไปได้นี่แจ๋วเลย ถอยขึ้นเลยครับเร็ว แมคโครโยนน่าจะหลายรอบนะ <laughs> วางตำแหน่งโทรศัพท์บังสายตาพอดีเลย <coughs> เอ๊ะดังเอ๊ะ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  ต้องอัดจารบีซะแล้ว <laughs> เครื่องเสียงดังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ <coughs> โอ้สระลูกนี้ยาว ใช่ร้อยเมตรแล้วเนี่ย ยาวใหญ่ยาวใหญ่ การเกาก็เกาแบบนี้นะครับ ตรงไหนที่มัน นูนๆเรา ตรงกลางเราจะเน้นตรงกลางนะ นูนๆอย่างเงี้ย เอาให้มัน เสมอสโลปนู่นเลยนะ พอเราปัดไปมันจะพอดี <coughs> วันนี้ แค่ดูก็รู้แล้วมั้งครับทุกวันนี้ ขับขอให้แต่ขับแมคโครเป็นนะก็ดูเขาก็แป๊บเดียวเลย สูตร ดูสูตรการทำของเขาแป๊บเดียว ก็เป็นแล้ว ถ้าเรามี ประสบการณ์ในการขับแมคโครแล้วนะครับ ทำ ทำตามเขาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองนะครับคนที่หัดใหม่นะ พยายามดูเขาครับ ครับสำหรับทีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ ให้ทีมงานด้วยนะครับ เสร็จบ่อนี้รถดำน่าจะได้มาวันนี้วันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบน่าจะเสร็จ บ่อลูกนี้ <coughs>